Kick.
สวัสดีค่ะท่านผู้ที่รับชมคลิปทุกท่านนะคะไงฝากนักเรียนนะคะในเรื่องของนะคะการตั้งใจเรียนตั้งใจฟังด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
ต่อไปค่ะเราจะไป ดูตัวอย่างนะคะ การแก้สมการนะคะ ตัวอย่างที่ สี่ ตัวอย่างที่ ห้า หก และ เจ็ด แปด นักเรียนสามารถไปดูเพิ่มเติมในหนังสือได้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนเขียนเพิ่มเติมในตัวอย่างที่ ที่เก้าเพิ่มมานิดนึงนะคะ นักเรียนเขียนเพิ่มเข้าไปนะคะ อธิบายตัวเองแล้วก็พับนะคะ หัวเรียกว่าอะไรอะกระดาษหนังสือนะคะ ตรงนี้ไว้นิดนึงเพื่อให้นักเรียนใช้ในการอ่านสอบนะคะ ตัวอย่างที่เก้านะคะ จงแก้สมการ ห้าเอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ สามเอ็กซ์ ลบ ห้า นะคะ จากสมการเนี่ยเราจะเห็นว่าทั้งสองข้างของสมการใช่ไหมคะ ด้านซ้าย ด้านซ้ายก็จะมี ห้าเอ็กซ์ กับบวก สาม <coughs> ส่วนทางด้านนะคะ ทางด้านขวามือก็จะมี สามเอ็กซ์ ลบ ห้า หรือว่านะคะ สามเอ็กซ์ บวกกับลบ ห้า นั่นเองนะคะ สามเอ็กซ์ บวกกับลบ ห้า นั่นเอง เดี๋ยวขอใช้ปากกาแดงนะคะ เพราะว่ามีผู้ request เข้ามาว่าขอเป็นปากกาแดงได้ไหม เพราะว่ามองไม่เห็น สามเอ็กซ์ บวกกับลบ ห้า นะคะ สามเอ็กซ์ บวกกับลบ ห้า เนาะ ความหมายเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็นะคะจะเริ่มนำที่นะคะ สามเอ็กซ์ เนี่ย นะคะ มา ลบทั้งสองข้างของสมการ ทำไมถึงต้องนำมาลบดูที่ สามเอ็กซ์ นะคะ สามเอ็กซ์ ไม่มีเครื่องหมายอะไรเลย นั่นหมายความว่าหน้า สามเอ็กซ์ ให้เราให้เราดูที่หน้าตัวเลขนะคะ หน้า สามเอ็กซ์ ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นบวก พอมันเป็นบวก เวลาที่เราย้ายข้างหรือว่า <coughs> นำมา ดำเนินการทั้งสองข้างสมการก็จะนำมาลบ ถ้าบวกนำมาลบนะคะ เพราะฉะนั้นนำสามมาลบทั้งสองข้างของสมการ เมื่อนำสามมาลบทั้งสองข้างของสมการนะคะ เราก็จะเห็นว่านะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น ห้าเอ็กซ์ บวก สาม ลบ สามเอ็กซ์ นะคะ ทางด้านขวามือของสมการก็จะเป็น สามเอ็กซ์ ลบ ห้า ลบ สามเอ็กซ์ นะคะ นักเรียนดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ตัวไหนนะคะที่เป็นพจน์นะคะที่คล้ายกันเราก็สามารถนำมาบวกลบกันได้เลยคำว่าพจน์ที่คล้ายกันก็คือมีตัวแปรชุดเดียวกัน มีเลขชี้ของกำลังของตัวแปรเท่ากันนะคะอ่ะดูที่นะคะ ห้าเอ็กซ์ กับ สามเอ็กซ์ นะคะ ห้าเอ็กซ์ ลบ สามเอ็กซ์ เหลือกี่ x คะ ห้าเอ็กซ์ นะคะลบ สามเอ็กซ์ นะคะ ห้าเอ็กซ์ ลบ สามเอ็กซ์ ก็ จะเหลือ สองเอ็กซ์ เพราะฉะนั้นทางด้านซ้ายมือของสมการก็จะได้เป็น สองเอ็กซ์ บวก สาม นั่นเองนะคะ สองเอ็กซ์ บวก สาม นั่นเอง ต่อไปค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ สามเอ็กซ์ ลบ สามเอ็กซ์ นะคะ สามเอ็กซ์ ลบ สามเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ ลบ สามเอ็กซ์ นะคะ สาม ลบ สาม ก็เหลืออะไรคะ เหลือ ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ศูนย์เอ็กซ์ ศูนย์ คูณอะไรก็ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะหายไป ก็จะเหลือแค่ลบห้านะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อสมการกลายเป็น สองเอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับลบห้า เราก็นำสาม ด้านหน้าสามเป็นเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นมันเป็นบวกย้ายข้างมาทำอะไรคะ ย้ายข้างมาลบนะคะ ย้ายข้างมาลบ หรือว่านำไปลบทั้งสองข้างของสมการ ก็จะเป็นนำสามมาลบทั้งสองข้างของสมการนะคะ เมื่อนำสามมาลบทั้งสองข้างของสมการก็จะได้สมการนะคะ เป็น สองเอ็กซ์ บวก สาม ลบสาม ทางฝั่งทางขวามือก็จะเป็นลบห้า ลบสาม เพราะฉะนั้น ลบสาม ลบสาม เหลืออะไรคะ เหลือศูนย์ เพราะฉะนั้น สองเอ็กซ์ บวกศูนย์ ก็คือ สองเอ็กซ์ ลบห้า ลบสาม ลบห้า ลบสาม หมายความว่า ลบห้า บวกด้วย ลบสาม นั่นเองนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก เปลี่ยนตัวลบเป็นจำนวนตรงข้ามนะคะ ลบห้า บวกลบสาม นี่ห้าบาท นี่สามบาท ก็จะกลายเป็นหนี้กี่บาทคะ กลายเป็นหนี้แปดบาทนะคะ กลายเป็นหนี้แปดบาทนั่นเองนะคะ อืม <coughs> กลายเป็นหนี้แปดบาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้สมการเป็น สองเอ็กซ์ ลบแปด นะคะ ต่อไปค่ะ สอง คูณอยู่กับ x เมื่อคูณเราก็นะคะนำมาทำอะไรคะ นำมาหารทั้งสองข้างของสมการ ถ้าบวกนำมาลบ ถ้าลบนำมาบวก ถ้าคูณนำมาหาร ถ้าหารนำมาคูณ ตอนนี้คูณอยู่ก็จะนำไปหาร นำสองไปหารทั้งสองข้างของสมการ ทางด้านซ้ายนะคะ คือ สองเอ็กซ์ ทางด้านขวาคือลบแปด เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อนำสองมาหารทั้งสองข้างของสมการ ทางด้านซ้ายก็จะเป็น สองเอ็กซ์ หารด้วยสอง ทางด้านขวาก็จะเป็นลบแปดหารด้วยสอง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่อะไรคะ x นะคะ ได้แค่ x ต่อไปค่ะ ทางด้านขวามือ สอง หนึ่ง สอง สอง คูณ ลบ สี่ เท่ากับลบแปด เพราะฉะนั้นนะคะ ลบสี่ส่วนหนึ่งก็คือลบสี่ สำหรับนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือ x เท่ากับลบสี่นั่นเองนะคะ เมื่อเราแทนค่า x นะคะด้วยลบสี่นะคะ แทนค่า x ด้วยลบสี่ในสมการนะคะ ห้า x บวกสาม เท่ากับ สาม x ลบห้า เมื่อเราแทนค่าเข้าไปใช่ไหมคะ x อยู่ตรงไหนเราก็แทนไปตรงนั้น แทนด้วยลบสี่ ห้า สี่ ห้าคูณลบสี่ได้ลบอะไรคะ ลบยี่สิบ อ่ะ ลบยี่สิบบวกสามนะคะ ลบยี่สิบบวกสาม นี่ยี่สิบเงินสามบาท เพราะฉะนั้นก็จะเหลือนี่สิบเจ็ดบาท ทีนี้เรามาดูฝั่งทางขวามือบ้างนะคะ สามคูณ x นะคะ สามคูณ x สามคูณลบสี่ สามคูณลบสี่ได้ลบสิบสอง ลบสิบสองนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก แล้วตรงข้ามของห้าก็คือลบห้า ลบสิบสองบวกลบห้า มีหนี้สิบสอง แล้วก็สร้างหนี้เพิ่มอีกห้า ก็จะเป็นหนี้สิบเจ็ด เท่ากับลบสิบเจ็ด ดังนั้นเราจะเห็นว่าทั้งสองข้างของสมการเป็นไงคะ เท่ากัน ทำให้สมการนี้เป็นยังไงคะ เป็นสมการที่เป็นจริง ดังนั้นลบสี่ก็จะเป็นคำตอบของสมการ ห้า x บวกสาม เท่ากับ สาม x ลบห้า นะคะ <coughs> ต่อไปค่ะ เราจะไปดูนะคะ ตัวอย่างที่นะคะ ตัวอย่างที่สิบนะคะ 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 เศษสองส่วนสาม x ก็คือสองส่วนสามคูณอยู่กับ x นะคะ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนหก x นะคะ หรือว่าหนึ่ง ลบหนึ่งส่วนหกคูณอยู่กับ x นะคะ อันนี้คือทางด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ ของสมการ เราไปดูฝั่งทางด้านขวามือบ้าง ขวามือของสมการก็คือ ห้าส่วนหก นั่นเองนะคะ เมื่อนะคะ เรามองแล้วว่านะคะ มีตัวแปรชุดเดียวกัน มีเลขชี้กำลังของตัวแปรเท่ากันนะคะ เราก็สามารถนำค่าคงตัวนะคะ หรือว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้าบวกกันได้เลย ลบกันได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะเป็น สองส่วนสาม ลบด้วย หนึ่งส่วนหก นะคะ คูณด้วย x นะคะ เท่ากับ ห้าส่วนหก <coughs> ขออนุญาตเพิ่มเติมให้เนาะนะคะ ด้านนี้ละกันนะคะ จะได้ดูง่ายๆเนาะ นักเรียนเพิ่มออกมาเองนะคะ สองส่วนสามกับหนึ่งส่วนหกตัวส่วนเท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน บางคนก็ใช้วิธีการคูณไขว้ก็คือเอาตัวส่วนอีกด้านหนึ่งไปคูณอีกด้านหนึ่งได้เลยทั้งเศษและส่วนใช่ไหมคะ แต่บางคนก็เลือกที่จะใช้การหาคอรนอนะคะ การหาคอรนอ คอรนอหรือว่าตัวร่วมของนะคะสามและหกก็คือหกใช่ไหมคะ ก็คือหก เพราะฉะนั้นนะคะ สองส่วนสามอ่า สองส่วนสาม สามคูณอะไรถึงจะได้หกคะ ก็คือสามคูณสองทั้งเศษและส่วนนะคะ สามคูณสองทั้งเศษและส่วนนะคะ ลบด้วยนะคะ ลบด้วย หนึ่งส่วนหก อ่ะ ถ้าเราจะคูณจริงๆก็คือคูณหนึ่งทั้งเศษและส่วน เพราะว่าต้องการส่วนที่เป็นหกใช่ไหมคะ ส่วนที่เป็นหกนะ <coughs> ส่วนที่เป็นหกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สองคูณสองเป็นสี่ สามคูณสองเป็นหกนะคะ ลบด้วยนะคะ ลบด้วยหนึ่งส่วนหก ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม สี่ลบหนึ่งเหลือสาม ก็จะได้นะคะ เป็น สามส่วนหก x นั่นเองนะคะ สามส่วนหก x เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการใหม่เป็น สาม ส่วนหก x เท่ากับห้าส่วนหก เพราะฉะนั้นเราก็จะนำนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เราก็จะนำนะคะ หก มาคูณทั้งสองข้างของสมการ นำหกมาคูณทั้งสองข้างของสมการ เมื่อเรานำหกมาคูณทั้งสองข้างของสมการใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นนะคะ สามส่วนหก อ่ะ สามส่วนหก คูณอยู่กับอะไรคะ คูณอยู่กับหก คูณอยู่กับหก หก มีส่วนเป็นอะไรคะ มีส่วนเป็นหนึ่งนะคะ อ่า x นะคะ ฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วยหกเช่นกัน ก็จะเป็นห้าส่วนหก คูณด้วยหกส่วนหนึ่งเช่นกันนะคะ คูณด้วยหกส่วนหนึ่งเช่นกัน มีตัวที่ตัดทอนกันได้ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก นะคะ เพราะฉะนั้น สามคูณหนึ่งก็เท่ากับสาม ก็จะได้มาเป็น สาม x นะคะ สามคูณหนึ่งได้สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง สามส่วนหนึ่งก็คือสาม ก็จะเป็น สาม x นะคะ สาม x ต่อไปค่ะ ห้าส่วนหกคูณกับหกส่วนหนึ่ง หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หก เพราะฉะนั้น ห้าคูณหนึ่งได้ห้า หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ก็จะเป็นห้าส่วนหนึ่ง หรือว่าห้านั่นเองนะคะ เราก็จะได้สมการทางด้านซ้ายมือเป็น สาม เอ็กซ์ ทางด้านขวามือเป็น ห้า แล้วนะคะ เราก็ดูนะ สาม คูณอยู่กับ x เพราะฉะนั้นก็นำ สาม มาทำอะไรคะ มาหารทั้งสองข้างของสมการ เมื่อเรานำ สาม มาหารทั้งสองข้างของสมการใช่ไหมคะ <coughs> สมการตัวแรกด้านซ้ายก็คือ สาม เอ็กซ์ เนาะ สาม เอ็กซ์ นะคะ สาม เอ็กซ์ สมการทางด้านขวามือก็คือ ห้า นะคะ ทั้งสองตัวต้องหารด้วยอะไรเขาก็บอกเมื่อกี้หารด้วย สาม อ่ะ หารด้วย สาม อ่ะ หารด้วย สาม นะคะ ตัดกันได้ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม นะคะ ใช้ สาม ตัดนะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง คูณ x ก็ได้ x x ส่วน หนึ่ง ก็คือ x นั่นเองนะคะ ก็คือ x นั่นเอง ต่อไปค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้า ส่วน สาม ดังนั้น x เท่ากับ ห้า ส่วน สาม นะคะ เมื่อนะคะ เราแทนค่า x ด้วย ห้า ส่วน สาม ในสมการเศษ สอง ส่วน สาม x ลบกับเศษ หนึ่ง ส่วน หก x เท่ากับ ห้า ส่วน หก นะคะ เราก็จะได้ว่านะคะ เศษ สอง ส่วน สาม คูณกับ ห้า ส่วน สาม ลบด้วยเศษ หนึ่ง ส่วน หก คูณกับ ห้า ส่วน สาม เท่ากับ ห้า ส่วน หก สอง ห้า เป็น สิบ เป็น สิบ นะคะ สาม สาม เป็น เก้า ก็จะเป็น สิบ ส่วน เก้า นะคะ ลบด้วยนะคะ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า หก สาม สิบแปด ลบด้วย ห้า ส่วน แปด เท่ากับ ห้า ส่วน หก อ่ะ เราไปดูกันนะคะ สิบ ลบ ห้า สิบ ลบ ห้า นะคะ สิบ ลบ ห้า นะคะ แต่ว่านักเรียนดูส่วนนิดนึงนะคะ ส่วนมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยการหาคอรนอหรือว่าหาตัวร่วมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิบ ส่วน เก้า เราใช้ส่วนเป็น สิบแปด เนาะ <coughs> หาคอรนอก็คือ สิบแปด นั่นเองนะคะ สิบ ส่วน เก้า เก้า ต้องคูณกับอะไรถึงจะเป็น สิบแปด คะ เก้า คูณ สอง ทั้งเศษและส่วนนะคะ ส่วนนะคะ ห้า ส่วน สิบแปด ห้า ส่วน สิบแปด ก็นะคะ ส่วนเป็น สิบแปด อยู่แล้วก็ไม่ต้องคูณ หรือว่าถ้าคูณก็คูณด้วย หนึ่ง นั่นเองนะคะ คูณด้วย หนึ่ง นั่นเองนะคะ <coughs> สอง คูณ สิบ เป็น ยี่สิบ อ่ะ สอง คูณ สิบ เป็น ยี่สิบ เก้า คูณ สอง เป็น สิบแปด นะคะ เก้า คูณ สอง เป็น สิบแปด แล้วก็ลบด้วย ห้า ส่วน สิบแปด นะคะ ห้า ส่วน สิบแปด <coughs> โทษทีค่ะ ลบด้วยห้านะคะ ส่วน สิบแปดนะคะ ยี่สิบลบห้าเท่ากับสิบห้า เพราะฉะนั้นก็จะได้นะคะ มาเป็น สิบห้านะคะ ส่วน สิบแปด สิบห้า ส่วน สิบแปด ใช้อะไรตัดทอนได้คะ ใช้ สาม ตัดได้ สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด เพราะฉะนั้นทางด้านซ้ายมือก็จะได้มาเป็น ห้า ส่วน หก ซึ่งเท่ากันกับทางด้านขวามือ ทำให้ข้อนี้สมการเป็นยังไงคะ สมการเป็นนะคะ สมการเป็นจริงนั่นเองนะคะ นักเรียนเขียนเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ด้วยปากกาสีแดงนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ให้นะคะนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ หนึ่งจุดสาม คอควายนะคะ หนึ่งจุดสาม คอควายนะคะ ให้ทำข้อที่เป็นเลขคู่ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเขียนหัวข้อด้วยนะคะ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม คอควาย แล้วขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยปากกาสีแดงนะคะ แล้วก็เขียนนะคะ จงแก้สมการต่อไปนี้ แล้วขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงหนึ่งเส้นนะคะเดี๋ยวให้นักเรียนทำเฉพาะข้อที่เป็นนะคะ เดี๋ยวครูจะเลือกข้อให้นะคะ <coughs> อ่ะ ให้นักเรียนทำข้อไหนบ้างนะ ทำเหมือนตัวอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ทำข้อ ข้อหนึ่งใหญ่ให้ทำข้อสองย่อย ให้ทำข้อนะคะ ข้อสองย่อย ข้อแปดย่อย ข้อสิบสี่ย่อยนะคะ สองย่อย แปดย่อย สิบสี่ย่อยนะคะ และนะคะ ข้อสองใหญ่จงแก้สมการต่อไปนี้นะคะ พอเสร็จข้อหนึ่งนักเรียนอย่าลืมขีดเส้นเส้นขั้นระหว่างข้อนะคะ ด้วยปากกาสีแดง แล้วก็เริ่มเขียนจงแก้สมการต่อไปนี้นะคะ แล้วขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงหนึ่งเส้นนะคะ แล้วให้ทำข้อสองใหญ่ให้ทำข้อนะคะ ข้อหกย่อย แล้วก็ข้อสิบย่อยนะคะ หกย่อยและสิบย่อยนะคะ โดยนะคะ ให้นะคะ นักเรียนทำเหมือนตัวอย่างนะคะ ที่อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือตัวอย่างที่เก้าแล้วก็ตัวอย่างที่นะคะ ตัวอย่างที่เก้ากับตัวอย่างที่สิบนะคะ ตัวอย่างที่เก้าและตัวอย่างที่สิบที่ให้ทำไปเมื่อกี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ